สวัสดีจากอิงแลนด์ค่ะพี่น้องค่ะสวัสดีทุกๆคนนะคะในวันที่ฟ้าใสๆสีฟ้าฟ้านี่เลยถ่ายมาฝากเนาะจ้ะเนาะพี่น้องเดินออกกำลังกายกับจอยจ้ะมีโอกาสได้มาหากันพากันเดินจ้ะพี่น้องค่ะดอกดัฟโฟเดลกำลังออกจ้ะแต่ยังไม่ออกเยอะเนาะพี่น้องค่ะนี่กำลังตุ้มๆอยู่นี่จ้ะ daffodil หรือราดารารัตนี่อันนี้ก็กำลังบานนิดๆหน่อยๆดารารัตได้ออกกำลังกายกันก็พอใจแล้วค่ะพี่น้องคะเลยถ่ายมาฝากถ้ามีเพื่อนสองคนสามคนเดินด้วยกันนี่ยิ่งสนุกคุยกันไปหัวเราะไปเดินคนเดียวก็เดินคือเก่าจ้ะพูดถึงว่าเดินคนเดียวเดินไม่เดินจ้ะเนาะวันนี้มาฝั่งบ้านจอยจ้ะพี่น้องแถวบ้านจอยอยู่นะจ๊ะมีที่เดินเยอะแถวบ้านจอยอยู่เนาะแถวบ้านทรายอยู่ไม่ค่อยมีที่เดินเยอะเท่าไหร่แต่เข้าไปในเมืองออกนอกเมืองไปมีไม่ค่อยมีที่เดินเยอะก็จะเป็นทุ่งนาแบบนี้แหละจ้ะชนบทอังกฤษเนาะค่ะถ้าทุ่งหญ้าเขาไม่ได้ปลูกอะไรเขาก็เอาไว้ให้แกะให้อะไรกินน่ะนะพี่น้องอากาศกำลังสบายสบายปลายเดือนกุมภาพันธ์จ้ะมันไม่ร้อนแล้วมันไม่หนาวมากนะคะเนาะอากาศกำลังพอดีเห็นไหมล่ะน่าเดินไหมล่ะพี่น้องฟังเสียงนกไปด้วยไปแล้วแถวนี้ก็น่าอยู่จ้ะ
ไหนล่ะมาที่วันนั้นแหละน่ะ
เออดูนกชมนกชมไม้ไป
สวยเสียงดีมากเลย
น่ะโรบินโอ้ไปแล้วบ้านสวยเนาะพี่น้องเนาะแถวแถวนี้มีบ้านไม่เยอะไม่หลายหลังอ่ะนะจ๊ะ
ประมาณสิบหลังอะ
เออประมาณสิบหลังหย่อมนี้นะจ๊ะ
แต่ว่าบ้านหลังนี้ก็ใหญ่ไปเลยอย่างเงี้ย
เออนี่เลี้ยงม้าจอย
ใช่
คนเลี้ยงม้า
แล้วงานก็ไปถึงบ้านนั้นถ้าเราเดินไปที่แกบอก
เออไอสีงาม
บ้านหลังนี้ใครชอบเนี่ยใหญ่
เหมือนประตูอัตโนมัติเขาจะหันมาหานางเอกบ้างจ้ะ เออ นางเอก นางเอกประจำไอ้ช่องคนไกลบ้านอิงแลนด์ เนาะจอยเนาะ
ใช่
มาช่องซูนี่เครเวนก็ก็นางเอกคนนั้นจ้ะนางเอกคนนั้น
ตัวนี้
<laughs> นี่ คนนั้น
ผู้บริหารช่อง
ผู้บริหาร
ผู้จัดการ
เออ นั่นแหละพี่น้องค่ะอันนี้คือ real life ของเราเนาะค่ะวันที่เราไม่ได้ไป ไหนอากาศดีอย่างนี้ก็จะเดินออกเนาะหมายถึงว่าเดินออกกำลังกายกันกับจอยเนี่ยนะพี่น้อง
คิดถึงไอ้จอยนะ
แมน
ไอ้จอยชอบเอาหมาเอาหมามาเดินตรงนี้แหละ
อืมคิดถึงน้องจอยที่ ย้ายไปอยู่ไทยนะแม่นก็มองนี่แหละจอยพี่คิดออกเลย
เนี่ยไอ้จอยมาจอดรถแล้วพาหมาเดิน
เออ ที่ตรงนั้นน่ะที่เขาชอบไถนาพี่ชอบดูนะเส้นนั้นก็จะไปหลีดเนาะจอยเออนะพี่จำได้แล้วนั่นแหละก็พอได้คุยกันไปแบบนี้นะจ๊ะสองคนนะพี่น้องคะ ดีที่เราได้รู้จักกันพี่น้องคะ มันเป็นอะไรที่แบบว่า สุดยอดเลยนะนะ
ดูสกายนะคิดถึงเมืองไทยพี่เห็นเห็นท้องฟ้าใสๆคิดถึงเมืองไทย
แมน เออ ยิ้มสวยสิ <laughs> ยิ้มยิ้มยิ้ม
หน้าบานมาก
เออ นั่นแหละพี่น้องค่ะ ถ่ายชนบทอังกฤษมาฝากทุกคนแถวแถวรอบหมู่บ้านที่จอยอาศัยอยู่นะจ๊ะแบบว่าเดินแบบว่าไม่ได้จำเอาจำเอานะ ดูชมบรรยากาศไปด้วยคุยกันไปด้วยจ้ะ สายตาก็หาเห็ดหาอะไรกันไปจ้ะ นู่นจ้ะวิวในหมู่บ้านสวย ทางนี้ก็จะเป็นทางไปหลีดจ้ะจากหมู่บ้านที่จอยอาศัยอยู่ ไปหลีด อันนี้กำลังมุ่งหน้าเข้าไปสู่ <laughs> จอย มุ่งหน้าเข้าไปสู่หมู่บ้านที่จอยกำลังอาศัยอยู่ <laughs> สวยนะพี่น้องหมายถึง ถ้ามันท้องฟ้าสีฟ้าๆแบบนี้มันสวยหมดเลยล่ะสำหรับสายคิดถึงเมืองไทย บ้านไทยเรานี่อุ้ย ส่วนใหญ่ก็จะอากาศหมายถึงว่า ไม่ไม่ได้เป็นแบบว่าขมุกขมัวนะนะจ๊ะ น้อยมากที่จะขมุกขมัว แต่ที่อังกฤษนี่โอ้ส่วนใหญ่เลย ขมุกขมัวกันค่ะเขาซึ่งแบบว่า รอฤดูสปริงไปถึงฤดูร้อนนะจ๊ะ เวลาจะเข้าฤดูร้อนเนี่ยโอ้ยพากันดีใจใหญ่เลยค่ะพี่น้อง แตกออกมาเนาะจอยเนาะ แตกออกมา อาบแดดกันจ้ะ คนที่นี่เขาจึงชอบไปบ้านเรา ไปอาบแดดแถวบ้านเฮาจ้ะพี่น้องอาบแดดบ้านเรา แต่ว่าพวกเรานี่ชอบแดดอยู่แต่ว่าไม่ชอบอาบแดดจ้ะสำหรับทรายนะ จอยชอบไหม จอยชอบอา อาบแดดไหม
ไม่ชอบอาบแดดอ่ะ
ไม่ชอบเออพี่ก็ไม่ชอบคือกัน
จอยไม่ชอบอาบแดดเพราะปวดหัว
กลัวเขียวขึ้นมา
ปวดหัวไม่
เออ พี่กลัวพี่เขียว
ขนาด ขนาดแดดออกที่เนี่ยนะจอยยังปวดหัวเลย
เออ
จอยยัง
เธอแพ้แสง แพ้แสง ดูบ้านหลังนี้ค่ะพี่น้อง บ้านเก่าแก่ สวยงามไปอีกแบบ
ไปไปรีด
นี่ละรถประจำทางที่พวกสายนั่งไปหลีดกับจอยจ้ะ นี่ละ โอ้
เออของได้แล้ว
ไปพี่น้อง นี่เขาก็มาปลูกดอกไม้ ฝั่งนั้นสวยจอย สีม่วงๆอ่ะ งามดี
ใช่
ดอกไม้ตรงนั้นสวยดี
ทีนี้มันตายหมดแล้ว
คุณ <laughs> นั่งแบบ อันนี้มันตายเนาะจอย พวกนี้ตายหมด Welcome to Tadcaster พี่น้องจ้า
แล้วก็ทางไปบ้านพี่ไปชอบต้นปาล์ม
เออ ไปฝั่งทางบอสตันได้ <laughs> พี่นึกว่า นึกว่าดอกกระเทียมป่าเนาะไม่ใช่นะนะ
ดอกไฮ
ไฮยาซิน ไฮยาซินกำลังขึ้นนี่ แต่ว่ามันสู้หมาไม่ได้หมาไปเดินเหยียบย่ำมันก็ไม่ค่อยขึ้นจ้ะ เขาปลูกไว้ได้พี่น้องเขาเอามาปลูกเอามาฝังปลูกไว้ แปลงดอกไม้นี้ก็สวยจ้ะพี่น้อง ดู เป็นพิมโรส สวยดีค่ะ จอยชอบดอกไม้อะไรรู้ไหมพี่น้อง ดอกไม้ป่าที่แบบว่า เหมือนดอกอ่าอะไรนะ Forget me not นั่นสินะ Forget me not ดอกอ่า เห็นบ่ใส่เป็นโรคแบบว่าความจำบ่ค่อยดีแล้วช่วงนี้ ดอกอะไรสีม่วงๆที่ใส่ไปถ่ายที่อยู่ฟาร์มนะ สวยค่ะ เดี๋ยวถามจอยก่อนลืมแล้ว ดอก bluebell ค่ะ bluebell ถามจอยแล้วนั่นไซชอบเป็นพิเศษดอกนั้น ให้ดูว่าอันนี้สุสานใหญ่มาก ที่หมู่บ้านที่จอยอยู่นี่ค่ะ มันจะเป็นแบบว่า สุสานเก่าแก่พี่น้อง สุสานเก่าแก่ ตั้งแต่ยุคไหนมีโรมันโรมันของเพิ่นนั่นจ้ะ เนาะ เอาบรรยากาศทางอังกฤษมาฝากจ้า
เพื่อนแอนดี้อยู่ในนี้เพื่อนจอยอ่ะ
อืม
ชื่อโรเบิร์ต
อืม ใหญ่เนาะจอยเนาะ
เข้าไปได้
นั่นแหละ
มาไหม
ใหญ่มาก แวะมาพี่น้องเอ้ยเห็นไหมเขาก็มีวัฒนธรรมเหมือนบ้านเราเหรอจ้าเอาดอกไม้มาไหว้ เนาะบ้านเราก็คือไหว้ธาตุเนาะแถวบ้านเราอันนี้ก็คือไหว้ของเพื่อนละจ้า ฝั่งทางนู้นเน่ะเป็นของเก่าแก่ค่ะยุคโรมันเลยเนาะเจอนะสมัยโรมันอย่างแถวแถวนี้พี่น้อง ใครไม่ค่อยรู้เรื่องประวัติศาสตร์หรอกจ้ะ พี่น้องเอ้ย
โอ้ my god สวย
โอ้สวยสวยสวยพี่น้อง
สวยมาก
พระเจ้าโชคดีนะที่ได้มาเห็น daffodil นี่
บ้านพักคนชรา
ของทางเข้าบ้านพักคนชราค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ นี่แหละค่ะ home care จ้ะเข้าไปในนี้จ้ะนี่ ฝั่งนี้บ้านพักคนชราจะมีเยอะค่ะของที่นี่ป้าดพี่น้องเจ้าโชคดีเลยเด้อค่ะได้เห็นนี่ ใจชอบมากเลยมันอันนี้เป็นพันธุ์ดอกเล็กจ้ะ
สวยนะ ต้นพันดอกใหญ่ตรงนั้น
อืมงามมากๆเลย daffodil หรือดารารัตน์
ให้เขาดูชื่อบ้านพักคนชรา
ใครจะมาอยู่มาเด้อพี่น้องนี่
มีทุกอย่าง
เนาะทุกอย่างเลย เหมือนที่ใจถ่ายให้เห็นเราสู่ฟังนั่นแหละ
สวยนะ
อืมมีทั้งที่สระผมทำเล็บ มีทุกอย่าง
มีอะไร
เอาล่ะจ้ะพี่น้อง บรรยากาศในหมู่บ้านจ้ะอันนี้จะเป็นบ้านโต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 กันนะนะ บ้านเราเรียกบ้านอะไร บ้านโตๆกันนะนะจ้ะอันนี้เป็นบ้านส่วนใหญ่ก็จะเป็นบ้านคนแก่เนาะค่ะที่แบบที่บ้านชั้นเดียวเขาเรียกบังกะโลที่นี่ถ้าบ้านชั้นเดียว ไปจ้ะฝากกดไลค์กดแชร์วิดีโอไซหน่อยเด้อเดี๋ยวจะไปทำกับข้าวกินกันแล้ว